สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับก็ พบกันนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หวยลาวสตาร์นะครับของเรานะครับ ผมให้ หก กับ ศูนย์ นะครับพี่ๆผลที่ออก สาม ห้า หก ห้า สาม นะครับของเรา ห้า ไม่มีเนาะท่านใดเอา เอา หก ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ ห้า หก มาสายรูด ลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้แปดกับสองผลที่ออก หก ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า นะครับ อันนี้ก็หลุดไปเนาะ ก็นะครับท่านใดที่ติดตามอีกสูตรเนาะที่ผมแนะนำว่าท่านใดชื่นชอบนะครับสายวิ่งสายรูดในรอบนี้ให้ดูผลนะครับลาวสตาร์สองตัวบนล่างนะครับแล้วเลือกตัวเด่นตัวใดตัวหนึ่งมาวิ่งรูดรอบนี้นะครับพี่เนาะแนวทางเขาก็ออกตัวเดิมเนาะห้า สาม สาม ห้านะครับพี่ๆของเราเนี่ยท่านใดท่านใดเลือกห้ากับสามเนาะนะครับเข้าไปเต็มๆเลย นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนแนวทางนะครับผมในวัน ในวันที่ สิบเจ็ด นะครับพี่ๆหวยลาวสตาร์ หวยลาวสตาร์เนี่ยผมให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขห้า สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า แปด สามตัวนะครับห้า อืมห้า หนึ่ง ห้านะครับพี่ๆผมให้สอง สองรอบเนาะ ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะครับถือว่าเน้นห้ากับหนึ่งนะครับพี่ๆ ส่วน ลาวสตาร์ วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สามตัวศูนย์ หก สามนะครับ นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับพี่พี่น้องสลับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้โชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ